สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์กันอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้นะคะ ครูอ้อมก็มี เรื่องที่จะมาสอนเด็กๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าวันนี้ครูอ้อมจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนกับครูอ้อมพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเรียนกับครูอ้อมกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทยนะคะ สระในภาษาไทยมีทั้งหมด กี่เสียงนะคะ ใครจำได้เอ่ย คุณครูเคยสอนไปแล้วที่โรงเรียนวันนี้เรามาทบทวนในการเรียนออนไลน์กันนะคะ ฮะ อะไรนะ สระในภาษาไทยมีทั้งหมดสามสิบสองเสียงค่ะ ถูกต้องค่ะ มี สระอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ อ่านว่า สระอะนะคะ เด็กๆลองสังเกต ขีดดำๆตรงข้างหน้านี้นะคะ เขาเอาไว้ใส่พยัญชนะ สระอะเนี่ย เวลาเขาเขียนเขาจะเขียนอยู่หลังพยัญชนะนะคะ อย่างเช่น อ อะ อะ แบบนี้นะคะ อ่า ตัวต่อไป สระอาค่ะ สระอาเราเคยเรียนไปแล้วที่โรงเรียน ครูอ้อมบอกว่าสระอาเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะงองอคล้ายๆ ไม้เท้าคนแก่นะคะ สระอาเนี่ยเราก็จะเขียนอยู่หลังพยัญชนะเช่นเดียวกันนะคะ ตัวต่อไป สระอิค่ะ สระอิเนี่ย ก็จะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆหมวก เด็กๆลองทายซิสระอิเนี่ยเขาเขียนอยู่ ตรงไหนของพยัญชนะ อ่า ถูกต้องค่ะ สระอิเขาจะเขียนอยู่ ข้างบนพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เขาจะอ่านออกเสียงว่า อ อิ อิ แบบนี้นะคะ สระจะอยู่ด้านบน อ่ะ ตัวต่อไป สระอี ก็จะเขียนอยู่ด้านบนพยัญชนะเช่นเดียวกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ สระอึ สระอึก็จะเขียนอยู่บน พยัญชนะเช่นเดียวกันกับสระอินะคะ แต่ว่าสระอึเนี่ยจะมีวงกลมๆติดอยู่ตรงหมวกนะคะ ติดอยู่ตรงริมหมวกนะคะอ่า สระตัวต่อไป สระอือ เด็กๆต้องอ่านออกเสียงตามครูอ้อมด้วยนะคะสระอือหน้าตาจะเหมือนกับสระอีแต่ว่ามีสองขีดเขียนอยู่บนพยัญชนะเช่นเดียวกัน เขาจะอ่านกันว่าออืออือแบบนี้นะคะ สระตัวต่อไป เขาเรียกว่าสระอุนะคะสระอุ เขาจะเขียนอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะเด็กๆลองสังเกตนะคะอยู่ตรงนี้เขาอ่านว่าออุอุนะคะ ตัวต่อไปนะคะเขาอ่านว่าสระอู สระอูเขาก็จะเขียนอยู่ด้านล่างพยัญชนะเหมือนกันนะคะรูปร่างจะคล้ายๆกับบอใบไม้แต่ว่ามีขนาดตัวเล็กกว่านะคะ เขียนอยู่ด้านล่าง สระตัวต่อไปนะคะเขาจะอ่านว่าสระโอ นะคะสระโอเนี่ยเขาจะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะสีขาวนี่คือพยัญชนะเขาจะอ่านว่าอโอโอ ตัวต่อไปนะคะ เขาเรียกว่าสระโอเด็กๆออกเสียงชัดๆนะคะสระโอสระโอเนี่ยเขาจะเขียนอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะสระโอจะมีรูปร่างคล้ายๆกับรอเรือแต่ว่าหันหัว เข้ามาทางพยัญชนะนะคะสระโอเนี่ยเวลาเขียนเราต้องเขียนให้สูงกว่า ไม้สูงกว่าเส้นบรรทัดค่ะแล้วก็ ลักษณะจะเขียนสูงกว่าพยัญชนะแบบนี้นะคะอโอโอแบบนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะเขาเรียกว่า สระอ สระอเนี่ยเขาก็จะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไป อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าสระอนะคะสระอก็จะเขียนอยู่หลังพยัญชนะเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น รูปร่างเดียวกันกับเหมือนกับออ่างเลยค่ะแต่เขาเป็นสระ นะคะอ่านว่าสระอ อ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือสระเอะนะคะสระเอะก็คือ จะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า สระเอ นะคะสระเอก็จะเขียน อยู่ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะ นะเด็กๆดูตรงนี้นะคะอย่างเช่นอ เอ เอ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะสระแอะสระแอะ ก็จะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางเหมือนกันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะอย่าลืมออกเสียงตามครูอ้อมนะคะ ต่อไป สระแอ สระแอก็จะเขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเหมือนกันนะคะเหมือนกับ สระแอเนี่ยก็คือรูปร่างหน้าตาเหมือนกับสระเอแต่ว่า มีแฝดนะคะติดกันสองตัวก็เลยกลายเป็นสระแอนะคะ อ่าสระตัวนี้นะคะอ่านว่าสระเออ นะคะจะเขียนมีพยัญชนะอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ อ่านว่าสระเออ เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะอ่านตัวต่อไป อันนี้อ่านว่าสระเอียนะคะ ก็เขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะคะ อ่ะตัวต่อไปนะคะตัวนี้เขาอ่านว่าสระเอีย เขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสระเอือนะคะสระเอือก็จะเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะสระเอือ ก็เขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันนะคะ อ่าตัวนี้นะคะอ่านว่าสระอัวนะคะสระอัวเนี่ยเขาก็จะเขียนพยัญชนะไว้ ข้างหน้าแล้วก็จะมี อยู่ข้างบนด้วยนะคะ จะมีตัวนี้เด็กๆดูตามลูกศรนะคะอยู่ด้านบนพยัญชนะนะคะ ตัวต่อไป สระอัว สระอัวก็ จะคล้ายๆกับสระอัวนะคะแต่ว่าไม่มีลูกด้านหลังนะคะจะเขียนพยัญชนะไว้ด้านหน้าเหมือนกันเขียนตรงนี้ ก็จะมี ตัวนี้นะคะอยู่ข้างบน ต่อไป สระอำนะคะสระอำก็จะเหมือนกับสระอาแต่ว่ามีวงกลมๆอยู่ด้านบนนะคะเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนพยัญชนะอยู่ตรงนี้พยัญชนะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยสระอำนะคะ อ่าตัวนี้เด็กๆต้องตอบได้แน่นอนเลย อันนี้นะคะเขาเรียกว่าสระไอไม้ม้วนนะคะ เวลาเขียนเนี่ยเขาก็จะเขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเขียน ให้ตัวมันสูงสูงกว่าพยัญชนะนะคะเลยบรรทัดขึ้นไปแบบนี้นะคะจะเขียนตัวสูงกว่าพยัญชนะ แบบ อ ไอ ไอ แบบนี้ค่ะ ตัวต่อมานะคะเขาก็อ่านว่าสระไอเหมือนกันแต่ตัวนี้เขาเรียกว่าสระไอไม้มลาย นะคะสระไอไม้มลายก็ เขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเช่นเดียวกันนะคะเขียนสูงกว่าพยัญชนะเหมือนกันตัวสูงกว่าพยัญชนะนะคะ อ่าตัวต่อไปสระเอา นะคะสระเอาเราก็จะเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางตรงนี้เหมือนกันนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูอ้อมก็มาสอนสระเด็กๆนะคะเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ